อีกแล้ว นาฬิกา มุนนับหับเลย ยี่ห้ออะไรไม่รู้ สองเดือนมาสองเดือน ซื้อมาซ่อมครับ เอามาซ่อมครับ เดือนไม่คิดตังค์หรอก อันนี้เป็น ไซโก้ ไซโก้ ไม่เดิน ตัวนี้ไม่เดินเม็ดมะยมไม่มี ไซโก้ มาดูตัวเครื่องกัน <coughs> ด้านในจะเป็นยังไง โอ้โห โอ้นี่เป็นไขลานนะ ไซโก้แท้นะ เครื่องเจแปนญี่ปุ่น ทับทิมมีเจ็ดเม็ด ยี่สิบเอ็ดเม็ด โอ้โหเป็นสนิมเลยครับ เป็นสนิมครับ เป็นสนิมมาดูเราจะทำได้ไหม เราจะล้างเครื่อง ได้ไหมแล้วมันจะเดินไหม ต้อง รอชม เครื่องนี้นะ นี่นะครับ รอชมรอชม อันนี้เป็นระบบไขลานนะครับเป็นระบบไขลาน อันนี้เครื่องแท้ไซโก้แท้นะ ตัวนี้มาดู อันนี้เข็มไม่มีนะเข็มไม่มี เข็มไม่มี แต่ผมมีอะไรอยู่ เปิดเครื่องดูเลย เครื่องดีไหม จึ๊บอ๋อ ก็ใช้ได้ เป็นเครื่อง เอ่อ ออโต้นะ เป็นเครื่องออโต้ น่าจะเป็นของ เลียนแบบ ไม่ใช่ของแท้นะ เป็นระบบ ออโตเมติก แกนไขก็ไขได้อยู่ มีน็อตอยู่นี่สองตัว น็อตอะไรวะเนี่ย โอเค ก็ได้มาสอง สองเดือนแล้วเนี่ย ก็จะมา ล้างเครื่อง มา ล้างเครื่องเสร็จแล้วก็ดูมันว่ามันจะเดินไหม มีเครื่อง เป็นออโต้นะครับ automatic เครื่อง เครื่องนี้เดิน แต่เข็มไม่เดินครับ เข็มไม่ไปครับ เข็มหลวม เดินนะฮะ แต่เข็ม เข็มวินาที เข็มชั่วโมง นี่ครับ เดินตามกัน ตัวนี้จักร น่าจะเสีย ยี่ห้ออะไรเนี่ย มียี่ห้อ เครื่องนี้มียี่ห้อนะ โอเค หยุดก่อน